สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ในแอปหาเงิน ที่มีชื่อว่า BuzzBreak เป็นแอปอ่านข่าวนะครับ เป็นแอปอ่านข่าวที่จะสามารถ ตอนนี้ เก็บโปรโมชั่นได้ นี่ผมจะมาแนะนำก่อนเลยว่า นี่มันสามารถ นี่เพียงแค่คุณขยัน เนี่ยไม่ต้องอะไรนะครับ แค่คุณขยันเท่านั้นเอง นี่แค่คุณขยันแล้วก็ คุณเลื่อนไป แต่ว่าคุณต้องเลื่อนอ่านไปตลอดนะครับ ไม่งั้นไอ้ตรงเนี้ยที่มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ที่มันอยู่ตรงนี้เลย มันจะ นี่ มันจะไม่ขยับนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นรูปแบบนี้แล้ว วิธีที่จะรับ นี่ก็จะได้รับมา สามสิบ คะแนนนะครับ เมื่อคุณได้ สามสิบ คะแนนแล้ว อ่ะวิธีไปดูคะแนน คุณก็มาตรงนี้เลยครับ นี่ เนี่ย อ่า มันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ที่ตรงหลังนี้เลย นี่เลย เนี่ย ที่เป็นคำว่ากระเป๋าอะครับ อ่ะ กดเข้าไป ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ สามพันแปดร้อยสิบเอ็ด คะแนนนะครับ และ ใน สามพัน คะแนนนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออภัย และใน สามพัน คะแนนนี้สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ในราคา ในจำนวนเงิน หนึ่ง บาท แต่ว่าคุณต้องขยันเล่นนะครับ ผมเล่นมา สาม วัน ผมได้ สามพันแปดร้อยสิบเอ็ด คะแนน แต่ว่าผมไม่ได้เล่นทั้งวันครับ ผมเล่นแค่ตอนที่มีเวลาว่าง ซึ่งเวลาว่างของผมมีแค่ วันละ ไม่เกิน ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับ เพราะว่าผมต้อง เตรียมตัวไปนี่ แล้ว แอปนี้ นี่เพียงแค่คุณไปตรงนี้นะครับ นี่ คำว่าสะสมแต้มครับที่อยู่ตรงนี้ นี่ครับ มันจะมี ภารกิจให้คุณได้ทำอยู่นะครับ นี่ แบ่งปัน BuzzBreak คุณก็จะได้รับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ มันจะมีให้อ่านบทความไปเรื่อยๆนะครับ และดูวิดีโอ นี่ แล้วก็จะมีส่วนของโปรโมชั่นคะแนนฟรี แต่ว่าส่วนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเอามาจากไหน และถ้าใคร เบื่อที่จะอ่านข่าวนะครับ มาตรงนี้เลย ส่วนที่เป็นตรงการดูวิดีโอ อ่า ส่วนที่อยู่หน้าตรงนี้ที่มันจะขึ้นคำว่าบ้านนะครับ เป็นการ ให้คุณหาอ่านข่าว นี่ เรามีทั้งข่าวเรื่อง เรื่องราว เรื่องราวของโปรแกรมตัวโปรแกรม แล้วก็ มีเรื่องเรื่องตลก เรื่องกีฬา แล้วก็การบันเทิงนะครับ ไม่ว่าคุณจะอ่านอันไหน คุณก็จะได้ สามสิบ point ถ้าผมจำไม่ผิด คุณก็จะได้ สามสิบ point อ่ะผมลองอ่านบัญชีนี้ดูนะครับ อ่าผม ผมลองมาเลื่อนดูก่อนนะครับว่า แอปนี้มันจะได้ไหม อ่า เมื่อเราลองเลื่อนรอจนวงกลมเต็มนะครับ อ่าเราทีนี้วงกลมเต็มแล้วเราเลื่อนไปให้สุดเลยครับ เพื่อให้แถบด้านล่างมันรี อ่า คุณก็จะได้รับมา สามสิบ คะแนนนะครับ กดออกไปก่อนนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็ เป็นการอ่านข่าวนะครับ ส่วนมาที่ตรงนี้นะครับ นี่ข้างๆกันเลย ตรงนี้เป็นการดูวิดีโอนะครับ คุณ ไม่ว่าคุณจะดูวิดีโอไหนก็เลือกมาหนึ่งวิดีโอครับ แล้วกดจิ้มลงไปเลย อ่ะ มันมีอยู่อย่างหนึ่งครับ เมื่อคุณไอ้นี่ไม่ว่าจะทำอะไรเลื่อนอะไรออนในหน้านี้ คุณก็จะได้ครับ นั้นผมลองมา ดูคลิปวิดีโอสักหนึ่งคลิปนะครับ เข้าไปดู นี่ครับ ทางด้านขวา นี่ ทางด้านขวานี้ครับ มันก็จะมี วงกลมที่ทำให้ดูที่เป็นของดูคลิปนะครับ อ่า เมื่อดูคลิปประมาณสักสิบวิแล้วนะครับ กด ถ้ากดไปก็จะได้สิบคะแนนนะครับ แต่ว่าบางวันก็จะมีอีเวนต์คูณสองมาครับ อีเวนต์คูณสองเพื่อที่จะ เพื่อที่จะได้ยี่สิบคะแนน อีเวนต์คูณสอง ในบางครั้ง อ่า แล้ว มันก็เป็นแบบเหมือน เนี่ยแหละครับ มาดูคลิปเหมือนที่ดูใน อ่า คล้ายๆกันกับดูในเฟซหรือว่าดูในแอป TikTok นะครับ อ่า แต่ว่านี้คุณก็จะได้สิบคะแนน อ่า ผมก็ กลับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็คุณก็จะมี สะสมแต้มและก็ยังมีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ คุณสามารถเชิญเพื่อนและรับรายได้ของเพื่อนนะครับ อ่า นี่ตอนนี้มีอีเวนต์เชิญเพื่อนวันนี้รับเงินสด สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เมื่อมีอีเวนต์เชิญเพื่อนนะครับ เมื่อคุณทำ คุณได้รับเงิน จาก BuzzBreak นี่นะครับ เห็นชื่อที่อยู่ข้างบนตรงเมื่อกี้นี้ไหมครับ เป็นรายชื่อผู้คนที่ได้นะครับ เป็นการเชิญเพื่อนนี่ครับ คุณ นี่ครับเบสพรได้ไปแล้วครับ คนละหนึ่งร้อยบาท ซึ่ง มันเป็นอีเวนต์การเชิญเพื่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็จะออกไปนะครับ ลิงก์ที่ให้ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอ่อ ผมก็ ใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ก็ ผมก็ เอ่อ รบกวนช่วยกรอกโค้ดของผมหน่อยนะครับ ส่วนการถอนเงินนะครับ การถอนเงินตรงนี้ ผม เอ่อ ขออภัยนะครับ ซึ่ง ซึ่งการถอนเงินตรงนี้ ผมขอไม่ถอนในการ สามพัน คะแนนนะครับ เมื่อผมเก็บสะสมถึง ห้าหมื่น คะแนนเมื่อไหร่ ผมจะมาถอนให้ทุกคนดูนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ในการแนะนำโปรแกรม BuzzBreak โปรแกรมอ่านข่าว อ่ะ โปรแกรมอ่านข่าวนี้ผมก็ขอจบการแนะนำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาแนะนำแอปอะไรอีกก็ติดตามชมได้เลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม